สักคิ้วมีกี่แบบแล้วคิ้วแบบไหนเหมาะกับใครเรามาฟังคลิปนี้กันนะคะ คิ้วแบบที่ 1 คิ้วสไลด์จะเป็นการระบายคิ้วให้เหมือนกับการเขียนคิ้วด้วยดินสอ ดังนั้นลูกค้าทำคิ้วแบบนี้แล้วแทบไม่ต้องเขียนคิ้วเลยค่ะ คิ้วแบบที่ 2 คิ้ว 6 มิติ จะเป็นการสักเลียนแบบขนคิ้วจริงทำให้เหมือนกับมีขนคิ้วที่ดูฟูดูหนามากขึ้น แต่คิ้วแบบนี้ถ้าลูกค้าจะแต่งหน้ายังจะต้องเขียนคิ้วเพิ่มอยู่นะคะ คิ้วแบบที่ 3 คิ้ว 6 มิติผสม ในช่วงหัวคิ้วเราจะทำการสักคิ้วด้วยลายเส้น 6 มิติ แล้วตั้งแต่ช่วงกลางคิ้วไปจนถึงหางคิ้วเราจะทำการระบายด้วยเทคนิคของคิ้วสไลด์ เหมาะกับคนที่มีขนคิ้วเฉพาะช่วงหัวคิ้วแล้วหางคิ้วไม่มีขนเลยค่ะ คิ้วแบบที่ 4 คิ้วแบบ hair stroke เป็นการสักเสมือนขนคิ้วจริงเหมือนกัน แต่จะมีเทคนิคในการทำมีลวดลายที่แตกต่างออกไป ลวดลายเนี่ยจะมีความพริ้วกว่า แล้วก็ฟูกว่าคิ้วแบบ 6 มิติ หลังทำสามารถโดนน้ำได้ทันที แต่คิ้ว 6 มิติหลังทำจะต้องงดโดนน้ำ 7 วันค่ะ คิ้วแบบที่ 5 คิ้วแบบ realistic เหมาะกับคนที่ขนคิ้วบางมากๆ จะใช้เทคนิคในการทำเหมือนกับคิ้ว hair stroke ซึ่งหลังทำโดนน้ำได้เลย แต่เราจะเพิ่มรายละเอียดเพิ่ม detail ที่มากกว่า เพื่อความเสมือนจริงของขนคิ้วที่มากกว่า เพราะว่าเรามีขนคิ้วน้อย ดังนั้นถ้าใครที่ขนคิ้วบางมากๆ แนะนำทำคิ้วแบบ realistic นะคะ ตอนนี้รู้แล้วว่าเราเหมาะกับคิ้วแบบไหน ใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่กับครูฟ้า Cute Arts ได้ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย